ลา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 โอ้ พวกนี้เต็มเลย ถามแกหน่อยว่า น้องๆ เจอบ้านใหญ่ๆไหมหลังใหญ่ๆอ่ะ อยู่บนภูเขาอ่ะอ๋อเจอฮะ นะ ฮะ ลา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  ภูเขานี่เหรอ น้องๆ เห็นบ้านใหญ่ๆไหม บ้านใหญ่ๆอยู่ตรงภูเขา อ๋อเห็นด้วยภูเขา อยู่ตรงภูเขาเลยภูเขาไหนอะ ภูเขาไหนวะ ภูเขาเนี่ยนะ โอ้โห แจ๊ะ แจ๊ะ โอ้ แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะ เห็นบ้านใหญ่ๆไหม อ๋อฮะตรงไหนอะ ไปถามพ่อดู